สนับสนุนโดย ผดุงธรรมค้าไม้ แหล่งค้าไม้แปรรูปที่ใหญ่ที่สุด และถูกที่สุดในจังหวัดร้อยเอ็ด ผดุงธรรมค้าไม้ จำหน่ายไม้แปรรูป วงกบ ประตู หน้าต่าง และวัสดุก่อสร้าง ทั้งปลีกและส่ง บริการส่งถึงที่ นึกถึงไม้แปรรูปทุกชนิด คิดถึงผดุงธรรมค้าไม้ ถนนร้อยเอ็ดโพนทอง บ้านหนองผักแว่น โทรศัพท์ 043 522 227 สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการหลังคาอีสานเป็นรายการสารคดีทั่วไปนะคะ ที่ต้องการสื่อให้คุณผู้ชมได้รับทั้งความรู้สาระและความบันเทิงค่ะ หลังคาอีสานวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมพิพิธภัณฑ์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม หรือมมส ที่นี่มีแบบบ้านต่างๆของคนอีสานให้ชมมากมายเลยค่ะ พิพิธภัณฑ์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2542 โดยมีความมุ่งหมายเพื่อสื่อสารถึงอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม รวมทั้งเป็นศูนย์กลางแห่งการพัฒนาองค์ความรู้ด้านพิพิธภัณฑ์ เพื่อส่งเสริมให้สังคมได้รับผลประโยชน์จากกิจการพิพิธภัณฑ์ ทั้งในด้านการปลูกจิตสำนึกแห่งคุณค่าและความสำคัญของท้องถิ่น การจัดการพิพิธภัณฑ์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ตอบสนองต่อความต้องการของสังคม สถานที่สำหรับการพักผ่อนและจัดกิจกรรมสำหรับคณาจารย์ นิสิต และบุคคลทั่วไป นอกจากนี้ยังมีสวนสัตว์ที่อยู่ติดกับพิพิธภัณฑ์มมส.
ภายในพิพิธภัณฑ์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม จะมีแบบบ้านหรือเรือนคนอีสาน ซึ่งส่วนของตัวบ้านก็จะแตกต่างกันออกไป ไปชมกันค่ะว่ามีแบบไหนบ้าง เรือนโขงหรือเรือนใหญ่มีโขง เรือนโขงหรือเรือนใหญ่มีโขง เป็นที่อยู่อาศัยประเภทถาวรของคนอีสานในอดีต โดยตัวเรือนโขงจะมีโครงสร้างเอกเทศจากเรือนใหญ่หรือเรือนนอน เชื่อมต่อด้วยหางรินหรือรางน้ำฝน ดังนั้นจึงสามารถแยกตัวเรือนออกไปสร้างเรือนหลังใหม่ โดยไม่กระทบกับโครงสร้างของเรือนใหญ่ เมื่อต้องการขยับขยายครอบครัว เรือนผู้ไทย เป็นรูปแบบเรือนของผู้ไทย ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ทางภาคอีสานตอนเหนือ เช่น นครพนม สกลนคร มุกดาหาร และกาฬสินธุ์เป็นต้น ลักษณะของเรือนผู้ไทยจะแตกต่างจากเรือนโขงตรงที่ ขื่อและคานจะยึดติดกับโครงสร้างของเรือนใหญ่ และไม่นิยมสร้างหน้าต่าง เรือนผู้ไทยใช้เป็นพื้นที่จัดแสดงนิทรรศการ ผู้ไทยชีวิต วัฒนธรรม และการเปลี่ยนแปลง รวมทั้งใช้จัดแสดงนิทรรศการหมุนเวียน เล้าข้าวและตูบต่อเล้า เล้าข้าวหรือยุ้งข้าวเป็นสถานที่เก็บข้าวเปลือกและผลผลิตทางการเกษตร รวมทั้งเป็นที่เก็บเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ที่สร้างต่อออกมาจากเล้าข้าว มีลักษณะเป็นเพิง บางครั้งพื้นที่ด้านล่างอาจใช้เป็นคอกเลี้ยงสัตว์ เช่น ไก่ วัว และควาย ส่วนตูบต่อเล้า เป็นรูปแบบที่อยู่อาศัย เพื่ออาศัยอยู่ชั่วคราวในระหว่างที่กำลังสร้างครอบครัวใหม่ โดยแยกออกมาจากเรือนพ่อแม่ เมื่อมีความพร้อมของกำลังทรัพย์ แล้วจึงค่อยขยายไปสร้างเย้า หรือเรือนใหญ่ เช่น เรือนเกย และเรือนโขง เรือนประยุกต์หลังเล็กและนิทรรศการ เรือนประยุกต์หลังเล็กยังคงรักษารูปทรงและโครงสร้างของเรือนอีสานดั้งเดิม หากมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่และวัสดุบางส่วนเพื่อประยุกต์ให้เหมาะสมกับประโยชน์ใช้สอย โดยพื้นที่ชั้นบนใช้จัดแสดงนิทรรศการ เรื่องเล่าของเราเล่าเรื่องมหาวิทยาลัย ส่วนชั้นล่างใช้เป็นพื้นที่สำหรับจัดกิจกรรมและจัดนิทรรศการหมุนเวียน เรือนเกย เรือนเกยเป็นรูปแบบเรือนในวิถีชีวิตของชาวอีสานที่มีการต่อเกยหรือชานออกมาจากเรือนใหญ่หรือเรือนนอน เพื่อใช้ประโยชน์ทั้งเป็นเรือนไฟหรือเรือนครัว สถานที่พักผ่อน รับประทานอาหาร ต้อนรับแขก และประกอบพิธีหรือกิจกรรมในวิถีชีวิตของชาวอีสานด้านล่างของเรือนใช้เป็นสถานที่เก็บวัสดุหรือเครื่องมือเครื่องใช้ในการดำเนินชีวิต บางครั้งอาจใช้เป็นคอกสัตว์เลี้ยง เช่น ไก่ วัว ควาย นอกจากบ้านที่ทำจากไม้แล้ว ภายในพิพิธภัณฑ์ยังมีบ้านดิน ซึ่งทำมาจากดินเหนียว และประกอบด้วยไม้ที่ใช้ทำประตูและหน้าต่างค่ะ พิพิธภัณฑ์มมส.และสวนสัตว์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ตั้งอยู่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม วิทยาเขตขามเรียง ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ คุณผู้ชมคะ อีกส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ซึ่งอยู่ใกล้กัน นอกจากตัวบ้านแล้ว ยังมีสระน้ำและศาลาให้ผู้มาเยือนได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจด้วยค่ะ สำหรับการเดินทางมาท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์มมส.และสวนสัตว์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เดินทางจากอำเภอเมืองมหาสารคาม ใช้เส้นทางมหาสารคามกันทรวิชัย กาฬสินธุ์ ท่านสามารถเดินทางโดย 1. รถยนต์ส่วนตัว 2. รถโดยสารปรับอากาศชั้น 2 สายขอนแก่นมหาสารคาม สายที่วิ่งผ่านอำเภอกันทรวิชัย ลงตรงทางเข้ามหาวิทยาลัย บ้านขามเรียง แล้วนั่งสองแถวเข้าไป 3. รถโดยสารสองแถว จากบขส.ไปมมส.ใหม่ 4. รถตู้เช่าสารคาม พาท่องเที่ยวด้วยความหรูหราสะดวกสบาย พิพิธภัณฑ์มมส.และสวนสัตว์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม อยู่ห่างอำเภอเมืองมหาสารคาม ประมาณ 10 กิโลเมตรค่ะ คุณผู้ชมท่านใดมีเรื่องราวดีๆ อยากให้รายการหลังคาอีสานนำมาเผยแพร่เพื่อให้มวลชนได้รับทราบ ติดต่อกับทางรายการของเราได้ค่ะ ตามหมายเลขโทรศัพท์ 085-002-7759 ค่ะ สำหรับวันนี้รายการหลังคาอีสานเวลาหมดลงแล้วค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ